สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่นิเคอิเหมือนเดิมนะคะ นิเคอิวันนี้วันที่ 25 นะคะ 2565 นะคะ แป๊บเดียวกุมภาแล้วจะสิ้นเดือนกุมภาแล้วนะคะ แป๊บเดียว 10 บนของเราวันนี้นะคะ10 บนของเราไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราเจาะให้ 8 ชุดนะคะ วันนี้ 07 08 นะคะ 03 นะคะ 37 นะคะ 37 38 35 นะคะ 35 50 นะคะ ก็เลขเด่นก็อยู่ประมาณนี้นะคะ 50 70 37 30 อีกตัวหนึ่งหนีเราไป 78 ก็เป็น 76 ลดแต้มหนึ่งนะคะ 78 ไม่น่าจะมา เพราะวันนี้เราจะฟันที่ 7 กับ 8 นี่เด่น 3 ตัวค่ะ เราขอฟันที่ วันนี้เราฟันที่ ถ้าใครรูดคู่ก็รูด 7 กับ 0 นะคะ 2 ตัวนี้เราขอฟันที่ 0 นะคะ ไม่ 0 ก็นี่แหละ 3 ตัวเด่น สายรูดจับกันเอานะคะ นะ เป็นเลขวิเคราะห์ละนะคะ บางทีเราก็จับเด่นผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้ทุกคนใช้วิจารณญาณเอานะคะ แต่เราคิดว่ามันมา 0 นะคะ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจับตัวนี้ให้เด่นนะคะ เนี่ย เด่น 3 ตัวเลย ไม่รู้จะเอาตัวไหนนะคะ นะ มันน่ามาหมดเลยนะคะ รูด 3 ตัวเด้งนะคะ มา 2 ตัวก็คุ้มแล้วนะคะ ตัวนี้เน้นบนนะคะ 10 บนค่ะ เน้นบนนะคะ ถ้าเราแยกให้ก็ เดี๋ยวเราลองแยกให้นะคะ ถ้าบนนะคะ รูดนะคะ บนจะเด่นที่ 8 กับ 8 กับ 7 ค่ะ ถ้าล่างอยู่ที่ 3 กับ 0 นะคะ มาลองดูนะคะ บน 8 กับ 7 ล่าง 3 กับ 0 นะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะ ถ้ามันมาด้วยกันมันก็ vs กันเอานะคะ ถ้าไม่มาด้วยกันก็แยกหางกันมา แล้วก็มาลุ้น มารอลุ้นด้วยกันหลังหวยออกนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ ตัวนี้ก็ให้หมดนะคะสายลูดสายปักนะคะสายเจาะโอเคเลยนะขอให้ปังๆเฮงๆค่ะเช้านี้นะคะไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดนะคะช่วงนี้อากาศเย็นลงนะคะ อากาศเย็นมากนะคะอากาศ ต่ำนะคะแต่หนาวก็ ดูแลสุขภาพดื่มน้ำร้อนนะคะนะ ก็สุขภาพอากาศแบบนี้ก็อาจจะเป็นไข้หวัดได้นะคะ ก็จิบน้ำร้อนนะคะกินชานะคะดื่มพยายามดื่มร้อนนะคะอย่ากินหนาวอากาศหนาวอย่าไปดื่ม อย่าไปกินพวกน้ำแข็งนะคะพวกนี้ นะให้กินน้ำร้อนน้ำอุ่นไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย